มาชุบชีวิตของเล่นที่ถูกทิ้งกันค่ะ เหตุเกิดจากที่ตาลได้ไปเดินตลาดแห่งหนึ่ง ซึ่งจำไม่ได้ว่าคือตลาดอะไรเป็นตลาดวินเทจขายของมือสองต่างๆ
เป็น
ที่นี่คือขายของมือสองจริงๆนะ
ที่
ตาลให้ฉายาที่นี่ว่าทุกอย่างขายได้จริงๆ มีทุกอย่างจริงๆ ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบอะเอาจริง อ่ะ เข้าเรื่องกันสักนิดสักหน่อย ก็เดินเล่นไปเรื่อยๆแบบชิลๆละค่ะ แล้วก็ไปเจอร้านของเล่นร้านหนึ่งที่ไม่ได้ใหญ่มาก มีของเล่นแค่ไม่กี่ชิ้นเองนะคะร้านนี้ แต่สะดุดตาไอ้น้องคนนี้มาก บวกกับแฟนพูดขึ้นว่า
ที่รักไอตัวเนี้ยหน้าเหมือนที่รักเลยอะ
โอ้โห กูสะดุดหนักกว่าเดิมอีกเอาจริง แต่พอมองเข้าลึกๆ มองแบบจ้องตาน้องจ้องมองน้องแล้วรู้สึกเออ มันก็อาจจะเหมือนเราจริงๆก็ได้นะมึง ในความหมายของแฟนอาจจะเป็นในรูปแบบของขี้โมโหเหมือนไอ้ตัวเนี้ย เพราะไอ้ตัวเนี้ยมันชื่อว่าตัวฉุนเฉียวใช่ปะล่ะ ตาลกลับมองอีกมุมนึงเว้ย ย้อนกลับไปช่วงตอนที่วัยเด็กนะ ตาลจะเป็นคนที่รักของเล่นมากๆถึงมากที่สุด เห็นของเล่นเปรียบเสมือนเพื่อนคนหนึ่ง ตอนเด็กๆตาลจะไม่ค่อยมีเพื่อน อยู่แต่กับบ้านไม่ค่อยได้ออกไปไหน แต่ถ้าเล่ามันจะยาวมากเลย story เอาเป็นว่าว่างๆเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังแล้วกันถึงภูมิหลัง ตอนเด็กๆอ่ะตาลจะไม่ค่อยมีเพื่อน ตาลก็จะมีของเล่นกระจุกกระจิกของเล่นเล็กๆน้อยๆมาเป็นเพื่อน ก็ด้วยความที่มีเพื่อนเป็นของเล่นตั้งแต่เด็กอะนะ มันก็เลยกลายเป็นคนที่มีความผูกพันกับของเล่นแบบมากๆถึงมากที่สุด แล้วตาลแม่งคิดไปถึงขั้นแบบเอ้ยไอตัวเนี้ยมันจะไปอยู่ในกองขยะมาหรือเปล่าวะ มันจะไปอยู่ตรงนั้นมานานแค่ไหน ถ้ามันมีความรู้สึกมันจะทุกข์ทรมานใจแค่ไหนวะ ในหัวคือคิดเป็นตุเป็นตะไปเรื่อยอะแค่คำพูดที่ว่าเหมือนที่รักเลยแค่เนี้ย ดูปัญญาอ่อนดีนะทุกคน แต่มันคือความจริงอะมันผุดออกจากหัวตาลจริงๆเลยอะก็นั่นแหละค่ะ ตาลก็เลยรับน้องมาอุปการะแล้วก็ชุบชีวิตให้อีกครั้ง ตอนนี้เราก็ซักเสื้อให้น้องนะคะ ซักแบบธรรมดาคือไม่ออกค่ะ ก็เลยขออนุญาตแช่ไฮเตอร์ไปเลยประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งถ้าจำไม่ผิด ตอนที่แช่ก็กะจะแช่แค่สิบห้านาทีแต่ลืมไง ไปครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ ดูความแตกต่างนะคะทุกคนเห็นได้ชัดมากขาวเหมือนใหม่เลยจ้ะ เราก็จะมาทำการใส่เสื้อผ้าให้น้องเลยนะคะ ตอนแรกอะตาลคิดว่าน้องพังแล้วนะ แต่น้องยังไม่พังทุกคน น้องยังมีเสียงอยู่ จะเปิดเสียงให้ฟังนะคะ ว่าเสียงของน้องเป็นยังไง ไปฟังเลย
เย่
แล้วก็จะมีเสียงพี่แจ็คด้วย
เออ เย่โว้ว
ถ่ายคลิปนี้ตอนดู The Ghost นะ
เออเออ
เสียงไม่พังแต่ไอไฟบนหัวพังค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะตาลไม่ซีเรียสเนาะ หลังจากที่เช็ดทำความสะอาดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ น้องดูดีขึ้นมากๆถึงมากที่สุดเลย หลังจากเนี้ยหนูจะได้ไม่ต้องไปอยู่ในกองขยะแล้วนะลูก น้องจะได้ตั้งโชว์แบบเก๋ๆอยู่กับเพื่อนๆอีกหลายคนเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านของเราจ้า